สวัสดีครับลูกค้าติดต่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะใช้เงินสักประมาณ500,000นะคะ
ประมาณ500,000ต้องการขอสินเชื่อเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อน แนะนำสินเชื่อนะครับผมขอแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวของลูกค้าก่อนนะครับ <coughs> เนื่องด้วยนะครับธนาคารได้มีการกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับprivacy policy นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านะครับการเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นความลับรวมถึงการเปิดเผยหรือการนำไปใช้โดยที่ธนาคารจะ
ค่ะ
คำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากเอกสารฉบับนี้หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับผม ครับก็เดี๋ยวก่อนแนะนำนะครับผมขออนุญาตแนะนำตนเองก่อนนะครับผมศราวุธใจบุญนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับเป็นผู้มีใบอนุญาตประกันชีวิตนะครับนายหน้าประกันชีวิตนะครับหมายเลข5703012620นะครับ
ค่ะ
ที่ยังไม่หมดอายุเนาะแล้วก็ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับหมายเลข6004012331นะครับผม
ค่ะ
นะครับโอเค
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวต่อไปจะมีการสอบถามวัตถุประสงค์ความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้าต้องการเงิน500,000นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นคุณครูค่ะ
เป็นคุณครูเนาะอยู่โรงเรียนอะไรครับอาจารย์
เมืองใหม่นะคะ
เมืองใหม่อ๋อคุณนะครับเมืองใหม่ เมืองใหม่
เคยมายื่นธนบัตร
อ๋อโอเคตอนนี้ต้องการใช้เงินเพิ่มเติมนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อาจารย์เงินเดือนเท่าไหร่ครับตอนนี้เงินเดือนบวกประจำตำแหน่งประมาณเท่าไหร่ครับ
28,000เงินเดือน25,000บวกประจำเดือน 3,000ค่ะ
โอเคก็เป็น28,000 เนาะ 28,000นะครับเงินเดือน28,000เป็นครูอยู่โรงเรียนเมืองใหม่นะครับต้องการใช้เงินประมาณ500,000
แปดค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ เงินเนี่ยที่ต้องการเนี่ยก็คือต้องการเป็นเงินก้อนใช่ไหมเป็นเงินก้อนเนาะโอเควัตถุประสงค์เพื่อใช้จ่ายอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะครับงั้น ก่อนแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งถึงเอกสารที่ต้องใช้ก่อนนะครับเนื่องจากเป็นสินเชื่อที่เป็นสวัสดิการเนาะโอเคนะครับเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนนะครับบัตรข้าราชการทะเบียนบ้าน
ค่ะ
นะครับ หนังสือรองเงินเดือนสลิปเงินเดือน3เดือนแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นเอกสารจากหน่วยงานนะครับหนังสือให้ความยินยอมในการหักเงินเดือนแล้วก็รับรองเรื่องการหักเงินเดือนอันนี้อาจารย์เตรียมมาด้วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เตรียมมาด้วยเลยเนาะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับตรงนี้เนาะ
ได้ค่ะเช็คได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ตรวจสอบได้ก่อน
โอเคครับ โอเคครับ ครบถ้วนนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะให้เป็นเอกสาร sales sheet นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ดูไป
พร้อมกัน
พร้อมๆกับผมเลย
ได้ได้ค่ะ
นะครับโอเค สินเชื่อที่แนะนำในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อ โครงการเงินกู้อเนกประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการข้าราชการลูกจ้างประจำแล้วก็พนักงานตามสัญญาจ้างของหน่วยงานราชการองค์การมหาชนรวมทั้งพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ
วงเงินเนี่ยที่อาจารย์ต้องการ 500,000 เนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดภาพรวมก่อนนะครับ วงเงินกรณีบุคคลค้ำประกันเนี่ย ให้ วงเงินสูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับ กรณี เงินฝากกรณีหลักทรัพย์หรือว่าเงินฝากค้ำประกันให้วงเงินสูงสุด ไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ เมื่อรวมวงเงินกู้ทุกประเภทหลักประกันแล้วสูงสุดรายละไม่เกิน 5 ล้าน นะครับ ทั้งนี้กรณีนำหลักทรัพย์มาเป็นหลักประกันให้วงเงินกู้ตามเกณฑ์ที่ธนาคาร กำหนดนะครับ ระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยไม่เกิน 20 ปี ทั้งนี้เงื่อนไขเป็นไปตามธนาคารกำหนดนะครับ หลักการผ่อนชำระเนี่ยจะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับ ผ่อนชำระเดือนละเท่าๆกันทุกเดือน การผ่อนชำระช่วงแรกนะครับ จะมีดอกเบี้ยจำนวนมาก ในเดือนต่อๆมาดอกเบี้ยจะลดลงตามเงินต้นคงค้างที่ลดลงเรื่อยๆ ก็คือลดต้นลดดอกไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อค่ะ
การคิดดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดเป็นรายวันนะครับ แล้วก็จะถูกคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้รับเงินกู้เลย ดอกเบี้ยเนี่ยคิดจากเงินต้นคงค้างจากงวดก่อนนะครับผม สูตรการคำนวณดอกเบี้ยปกติเนี่ยด้านล่างนะครับที่ผมให้ดูนะครับ
ค่ะ
เอาเงินต้นคงค้างในงวดปัจจุบัน คูณอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ แล้วก็คูณจำนวนวันในเดือนนั้นๆ หรือว่าในงวดนั้นๆ หารด้วย 365 วัน
อืมค่ะ
นะครับผมก็คือ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเป็นจำนวนดอกเบี้ยที่ได้มานะครับเงินค่างวดที่อาจารย์ส่งมา ก็จะไปชำระดอกเบี้ยที่เหลือก็จะเป็นเงินต้น แล้วก็จะไปลดต้น แล้วก็จะไปคิดในงวดถัดไปเนาะโอเคนะครับ
อ๋อค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น MOU แบบทั่วไปข้อที่1เนี่ยนะครับ กรณีหน่วยงานต้นสังกัดหักนำส่งชำระหนี้ให้เรียกเก็บอัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.75 MRR ปัจจุบันอยู่ที่ 6.22 นะครับ
ค่ะ
MRR ลบ 0.75 หรือ MRR บวก 0.75 หรือ MRR บวก 2.5 ต่อปี ขึ้นอยู่กับประเภทของหลักประกันและคุณสมบัติของผู้กู้นะครับสำหรับกรณีที่ธนาคารกำหนดให้ต้องมีบุคคลค้ำประกัน แต่ผู้กู้มีความประสงค์ขอยกเว้นบุคคลค้ำประกันให้เรียกเก็บดอกเบี้ย 2 MRR บวก 2.75 หรือ MRR บวก 3.75 ต่อปีขึ้นอยู่กับวงเงินและคุณสมบัติของผู้กู้ นะครับผม อันนี้ผมขยายความไปกรณีของอาจารย์เป็น MOU ที่มีหน่วยงาน ต้นสังกัดนำหักชำระหนี้นะครับ และ สามารถยกเว้นบุคคลค้ำประกัน อันนี้จะคิดอยู่ที่ MRR บวก 0.75 เนาะในกลุ่มของอาจารย์นะครับ ข้อที่ 1.2 นะครับ กรณีหน่วยงานต้นสังกัดจ่ายเงินได้ของผู้กู้เข้าบัญชีเงินฝาก ธนาคารให้เรียกเก็บอัตรา MRR หรือ MRR บวก 2.75 ขึ้นอยู่กับประเภทของหลักประกัน ข้อที่ 2 นะครับ MOU แบบพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นขึ้นอยู่กับประเภทของหลักประกันและลักษณะการทำบันทึกข้อตกลง หลังจากนั้นในทุกสิ้นไตรมาสหากมีปริมาณธุรกรรม ส่งผลให้ต้นทุนของธนาคารลดลง ระบบงานจะเรียกเก็บดอกเบี้ยในอัตรา ดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับ ในอัตรา MRR ลบ 2.5 ต่อปี ข้อที่ 3 นะครับ กรณีโอนสิทธิ์เรียกร้องในเงินฝากเป็นประกัน ให้เรียกเก็บดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ลูกค้าได้รับ บวกส่วนต่างไม่น้อยกว่าร้อยละ 1.5 นะครับ ข้อที่ 8 นะครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระนะครับ คิด ดอกเบี้ยผิดนัดชำระในอัตราดอกเบี้ยปกติสูงสุดที่เรียกเก็บจริงตามข้อ 7 เมื่อสักครู่นี้นะครับ บวกไปอีก 3% ต่อปี
ค่ะ
แต่หากดอกเบี้ยดังกล่าวสูงเกินกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดกรณีผิดนัดชำระตามที่ธนาคารประกาศใช้เป็นการทั่วไป ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 18% ต่อปี จะคำนวณด้วย อัตราดอกเบี้ยสูงสุดกรณีผิดนัดชำระดังกล่าวแทนนับแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้เป็นต้นไป โดยคำนวณบนฐานเงินต้นของค่างวด ที่ค้างชำระในแต่ละงวดจนถึงวันที่ศาลรับฟ้องหลังจากนั้นให้คำนวณบนฐานเงินต้นที่ค้างชำระทั้งจำนวนจนกว่าจะชำระหนี้เสร็จสิ้นนะ
ค่ะ
เผื่อจะงงแล้วก็ดูสูตรข้างล่างนะครับ สูตรการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะครับ เอาเงินต้นของค่างวดนั้น เช่น ค่างวดอยู่ที่ 15,000 เป็นเงินต้น 5,000 บาทเนี่ยนะครับ คูณอัตราดอกเบี้ยผิดนัด ก็ขึ้นอยู่ว่ากรณีไหนเนาะ คูณด้วยจำนวนวันที่ผิดนัดแล้วก็หาร 365 วันก็จะเป็นดอกเบี้ยผิดนัดนะครับ ข้อที่9เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าบริการต่างๆ จะมีค่าอากรสแตมป์ ติดสัญญาเงินกู้นะครับเงินกู้ 2,000 คิด ค่าอากร 1 บาท เศษของ 2,000 คิด 1 บาท สูงสุดไม่เกิน 10,000 นะครับ ค่าติดตามทวงถามหนี้นะครับ 100 บาทต่อบัญชี แล้วก็ทุกรอบของการผิดนัดชำระหนี้ ค่าสำรวจและประเมินหลักประกันร้อยละ 0.25 ของวงเงินสินเชื่อที่ลูกค้าขอกู้แต่ไม่เกิน 12,000 บาท ขั้นต่ำ 2,000 อันนี้กรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่อาจารย์ยกเว้นบุคคลค้ำประกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าต่อไปตามผมนิดนึงครับผม ต่อมาจะเป็นค่าบริการต่างๆนะครับ ที่ต่อมาจากหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นค่าธรรมเนียมจัดการเงินกู้นะครับ เรียกเก็บเฉพาะกรณีที่มีบุคคลค้ำประกันและไม่มีบุคคลค้ำประกันนะครับ ใช้หลักทรัพย์จะไม่มีค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะครับ วงเงินที่ลูกค้าทำสัญญากู้นะครับ วงเงินไม่เกิน 100,000 บาท เรียกเก็บ 300 บาท 100,001 บาทถึง 500,000 เรียกเก็บ 500 บาท 500,001 บาทถึง 1 ล้านบาท เรียกเก็บ 800 บาท 1 ล้าน 1 บาทถึง 2 ล้านบาท เรียกเก็บที่ 1,000 บาท เนาะของอาจารย์อยู่ที่ 500,000 บาท นะครับ
ค่ะ
จะเรียกเก็บอยู่ที่ 800 บาทครับผม สำหรับเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ เงื่อนไขการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องทำตาม มิฉะนั้นจะกระทบต่อการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ก็คือค่างวดเนี่ยเราผ่อนชำระรายเดือนนะครับ จะขึ้นอยู่กับวงเงิน อัตราดอกเบี้ยระยะเวลา ให้กู้ที่ลูกค้าได้รับอนุมัติ โดยเป็นไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดในสัญญาที่ลูกค้าทำขึ้นกับธนาคาร หากชำระหลังจากวันที่ครบกำหนดจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สำหรับประกันภัยที่ลูกค้าจำเป็นต้องทำหรือสามารถเลือกนะครับ กรณีนำหลักทรัพย์มาเป็นหลักประกัน ลูกค้าจะต้องทำอัคคีภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยง ที่อาจเกิดขึ้นกับหลักทรัพย์สินของลูกค้านะครับ ทั้งนี้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกที่จะทำ ประกันภัยกับบริษัท ประกันรายใดก็ได้ และผ่านนายหน้าประกันหรือตัวแทนรายใดก็ได้ตามความสมัครใจของลูกค้านะครับ สำหรับซึ่งอาจารย์ใช้ไม่ได้ยกเว้นบุคคลค้ำประกันอยู่แล้วก็จะไม่มีประกันภัยในส่วนนี้นะครับ
อืม ในส่วนนี้โอเคค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับ ทั้งนี้การทำประกันเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าและทายาทกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทั้งนี้การทำประกันชีวิตดังกล่าวเป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้า และไม่มีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อนะครับ ข้อควรระวังในเรื่องที่สำคัญนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้หาก MRR เปลี่ยนแปลงและอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้จำนวนค่าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ซึ่งผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ MRR อยู่ที่ 6.22 ซึ่งเป็นดอกเบี้ยลอยตัวของธนาคารสามารถปรับขึ้นหรือปรับลงก็ได้นะครับ
ค่ะ
ท่านต้องชำระหนี้ให้กับธนาคารตามจำนวนที่กำหนดในแต่ละรอบการชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด หากผิดนัดชำระหนี้ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยผิดนัดตามข้อ 8 ครับผม การแจ้งให้ชำระหรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ จัดส่งใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้าทุกเดือนทางไปรษณีย์หรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ลูกค้าแจ้งเอาไว้นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ เช่น วงเงินกู้จำนวนเงินต้นคงเหลือ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยผิดนัดถ้ามี นะครับ ค่าธรรมเนียมเบี้ยปรับต่างๆ ถ้ามีนะครับ รวมถึง เงินที่ต้องชำระในวันชำระครั้งถัดไปเป็นต้นนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของใบแจ้งหนี้เนาะ
ค่ะ
การแจ้งการได้รับชำระเงินจากลูกค้านะครับ จะจัดส่งใบเสร็จรับชำระเงินกู้ให้กับลูกค้าทุกเดือนทางไปรษณีย์หรือ เฉพาะกรณีหักบัญชีจากเงินฝากเท่านั้นนะครับ กรณีอื่นๆได้รับ จากช่องทางตามที่ลูกค้าชำระ เช่น เคาน์เตอร์บริการสาขา หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ลูกค้าได้เลือกไว้ โดยแจ้งรายละเอียดใบเสร็จรับเงิน เช่นจำนวนเงินต้น ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยผิดนัด ถ้ามีค่าธรรมเนียมเบี้ยปรับถ้ามีรวมถึงจำนวนเงินที่ชำระเป็นต้นนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเนี่ย หากข้อมูลของรายละเอียดของลูกค้าเปลี่ยนแปลงนะครับ กรุณาแจ้งให้ผมทราบเนาะ ให้ธนาคารทราบทันที เช่น ชื่อนามสกุลอาชีพ สถานที่ทำงาน สถานที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ รายละเอียดต่างๆ เพื่อให้การสื่อสารข้อมูลกับลูกค้าเป็นไปอย่าง รวดเร็วนะครับ โดยแจ้งผ่านสาขาที่ลูกค้าใช้บริการนะครับ
ค่ะ
หากมีข้อสงสัยเนี่ย หรือว่าประสงค์จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือร้องเรียนนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่krungthai.com หรือ 02 17 ตัว call center นะครับ หรือว่ากรุงไทยทุกสาขา นะครับ ต่อมาในส่วนที่ผมต้องเน้นย้ำให้อาจารย์ทราบด้านล่างนะครับ เป็นข้อควรระวัง นะครับ ลูกค้าสามารถทำประกันคุ้มครองชีวิต วงเงินสินเชื่อนะครับ แต่ว่าไม่มีผลต่อการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ ดอกเบี้ยเงินกู้จะคำนวณตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้รับเงินกู้นะครับ กรณีผิดนัดชำระหนี้ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่เรียกเก็บจริงตามที่ระบุในสัญญาบวกร้อยละ3ต่อปีโดยรวม กันแล้วไม่เกินกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดกรณีผิดนัดชำระตามประกาศของธนาคาร และมีค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้ให้ชำระเพิ่ม ครับ ลูกค้าควรทำความเข้าใจก่อนลงนาม ในลูกค้าควรทำความเข้าใจในผลิตภัณฑ์และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจลงนามยื่นขอสินเชื่อนะครับ หากมีข้อสงสัยก็อย่างที่แจ้งก็คือ สอบถามเจ้าหน้าที่หรือโทร call center 02 17 ตัวนะครับ อันนี้ รายละเอียดที่ผมแจ้งอาจารย์พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
สนใจยื่นขอสินเชื่อเลยไหมครับ เพราะว่าอาจารย์เอกสารครบถ้วนอยู่แล้ว
ค่ะสนใจค่ะ
โอเคนะครับ
ตรวจเอกสารก่อน
งั้นเดี๋ยวผม ขอรับเอกสาร งั้นเดี๋ยวผมสรุปความต้องการของอาจารย์นิดนึงเนาะแล้วก็รายละเอียดนะครับ อาจารย์ต้องการของวงเงินที่ 500,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ระยะเวลากู้ต้องการกู้กี่ปีดีครับ
15 ปีแล้วกันค่ะ
15 ปีนะครับผม อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MRR บวก 0.75% ต่อปี
ค่ะ
เนาะโอเคระยะเวลาในการดำเนินการประมาณ 7 ถึง 14 วันทำการนะครับ โอเค อันนี้ผมดูเอกสารแล้วครบถ้วนนะครับ อาจารย์มีข้อสงสัยเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดไหม
อืมไม่มีค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่มีเนาะโอเคครับ งั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะให้อาจารย์ ในรายละเอียดของคำขอสินเชื่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์
ค่ะ
กรอกข้อมูลแล้วก็ลงนามนะครับ อันดับแรกนี้นะครับก็จะเป็นใบคำขอสินเชื่อนะครับอาจารย์กรอกข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อมูลส่วนตัวตั้งแต่หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 3 นี้นะครับลองอ่านข้อมูลดูก่อนนะครับผมสงสัยตรงไหนสอบถามได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะมาย้ำอีกข้อหนึ่งในส่วนของ กล่องเตือนใจอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
เขาต้องการให้ลูกค้าทราบถึงส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
การทำประกันเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อไม่มีผลต่อการอนุมัติสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยเงินกู้จะคำนวณตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้รับเงินกู้นะครับหากผิดนัดชำระธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่เรียกเก็บจริงตามที่ระบุในสัญญาบวกร้อยละ3ต่อปีรวมแล้วไม่เกินกว่าอัตราสูงสุดกรณีผิดนัดชำระหนี้ตามประกาศของธนาคารและอาจมีค่าติดตามทวงถามหนี้
ค่ะ
ลูกค้าควรทำความเข้าใจผลิตภัณฑ์และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจลงลายมือชื่อหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่หรือ call center 0217 ตัวให้อาจารย์ลงนามตรงส่วนนี้เนาะ
ได้ค่ะ
นะครับผมโอเคอันนี้อาจารย์ขอข้อมูลให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ต่อมา จะเป็นเรื่องของหนังสือให้ความยินยอมนะครับจะมีทั้งหมด3ฉบับแต่ผมอธิบายทีละฉบับนะครับ
ได้ค่ะ
ฉบับแรกนะครับจะเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจะเป็นการข้อที่1นะครับจะเป็นการแจ้งสิทธิพิเศษนะครับข่าวสารโปรโมชั่นนะครับข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เติมเต็มความต้องการของลูกค้านะครับจากกลุ่มธุรกิจทางการเงินและบริษัทในเครือของธนาคารรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลอื่นอาจจะยินยอมไหมครับ
ค่ะยินยอมค่ะ
ยินยอมเนาะ ข้อที่2นะครับใช้สำหรับธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของธนาคารกลุ่มธุรกิจทางการเงินและบริษัทในเครือของธนาคาร พันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลอื่นอาจารย์ยินยอมไหมครับ
ยินยอมค่ะ
ยินยอมเนาะข้อที่3นะครับ เพื่อใช้สำหรับการยืนยันตัวตนของท่านนะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่ระบุตัวตนเช่นบัตรประชาชนของอาจารย์นะครับบัตรประจำตัวข้าราชการนะครับที่มีครุฑเลือดนะครับ ที่มีเชื้อชาติศาสนาโดยธนาคารจะไม่นำข้อมูลดังกล่าวไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่นและคำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลของท่านเป็นสำคัญอันนี้อาจารย์ยินยอมไหมครับ
ยินยอมค่ะ
ยินยอมเนาะอาจารย์ลงนามให้ครบเลยครับ
โอเคค่ะ
ข้อที่2นะครับฉบับที่2จะเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการนำข้อมูลมาใช้จัดทำแบบจำลองทางด้านเครดิตนะครับก็เป็นการนำข้อมูลของอาจารย์มาทำแบบจำลองด้านเครดิตเป็นข้อมูลทางสถิตินะครับเพื่อ ปรับปรุงออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นอาจารย์ยินยอมไหมครับยินยอมเนาะ
ค่ะ
ฉบับสุดท้ายจะเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับเพื่อประโยชน์ทางการวิเคราะห์สินเชื่อนะครับผมอันนี้อาจารย์ยินยอมนะครับ
ค่ะ
ยินยอมเนาะ โอเคนะครับ
โอเคค่ะอันนี้กรอกเรียบร้อย
โอเค ก็กรอกเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมดำเนินการให้นะครับเดี๋ยวผมจะ ในส่วนของสัญญากู้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในส่วนของสัญญารายละเอียดของวันที่ชำระอะไรอาจารย์ให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะโอเคนะครับ
ค่ะ
ก็ วันที่ชำระเนี่ยนะครับก็จะเป็น ทุกๆสิ้นเดือนของ เดือนเนาะแต่ว่าของอาจารย์เนี่ยเนื่องจากเป็นสินเชื่อสวัสดิการที่หน่วยงานนำหักชำระหนี้ให้นะครับหน่วยงานก็จะหักชำระหนี้ให้ทุกๆวันที่เงินเดือนของอาจารย์ออกแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
26-27 ของทุกเดือนเนาะในกรณีที่ไม่สามารถหัก
ค่ะ
ชำระหนี้ได้นะครับระบบก็จะหักบัญชีเงินฝากของอาจารย์ทุกๆวันที่สิ้นเดือนนะครับผม
ค่ะ
นะครับพออาจารย์ลงนามแล้วนะครับก็ผมสรุปให้ รายละเอียดให้อาจารย์ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูไปพร้อมกันเลยเนาะก็คือวงเงิน 500,000 นะครับรับเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์เล่มนี้เนาะ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็จะเป็นตามที่ผมแจ้งเอาไว้ก็คือ MR บวก 0.75 นะครับผมปัจจุบัน MR อยู่ที่ 6.22 เนาะค่างวดนี้จะอยู่ที่เท่านี้นะครับผมอาจารย์ทราบเนาะค่างวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หลักทรัพย์นะหลักประกันก็จะไม่มีเนาะยกเว้นบุคคลค้ำประกันนะครับระยะเวลากู้15 ปีเนาะตรงตามที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็อาจารย์ จะแนะนำอันนี้ในส่วนของอันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้อาจารย์ลงนามในส่วนของ
สัญญา
สัญญานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของการจัดเก็บใบเสร็จรับเงินก็
ค่ะ
อาจารย์สามารถจัดเก็บใบเสร็จที่ส่งทางไปรษณีย์เอาไว้ได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ต้องการขอใบเสร็จคือหากไม่ได้รับเนี่ยสามารถขอที่สาขาได้ผมสามารถปริ้นเป็นใบแทนให้ได้นะครับผม อีกแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อธนาคารนะครับ หมายเลข call center 0217ตัวหรือเว็บไซต์กรุงไทย .com นะครับ ก็ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงนามนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมอบคู่ฉบับให้อาจารย์หนึ่งฉบับเนาะ ครับผม โอเคนี่อาจารย์ลงนามให้หน่อยครับ
ค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผม มอบคู่ฉบับให้อาจารย์หนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็ sales sheet หนึ่งฉบับนะครับผม
บัญชี
โอเค เรียบร้อยครับผม ในส่วนของประกันคุ้มครองวงเงินเนี่ย อาจารย์ต้องการทำด้วยไหมครับ
อืมยังดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเค งั้นก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมเรียบร้อยนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ